สำหรับผู้ที่มีอำนาจทายาทคือผู้ที่สืบทอดความยิ่งใหญ่ แต่เมื่อใดที่ทายาทผู้นั้นเกิดมีตำหนิขึ้นมา พวกเขาจะกลายเป็นภัยคุกคามต่อภาพลักษณ์ทันที ประวัติศาสตร์จึงมักซ่อนคนเหล่านี้ไว้ในเงามืดไม่เว้นแต่ตระกูลเคนเนดีที่ขึ้นชื่อว่าเป็นราชวงศ์การเมืองแห่งสหรัฐที่ภาพเบื้องหน้าคือภาพที่สมบูรณ์แบบ สมาชิกในครอบครัวหน้าตาดีมีการศึกษาสูง แต่ภายใต้ภาพฝันเหล่านั้นกลับซ่อนโศกนาฏกรรมของลูกสาวคนโตโรสแมรี่ เคนเนดีในขณะที่พี่น้องของเธอได้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลก แต่ทำไมโรสแมรี่นั้นถึงถูกลบชื่อออกจากประวัติศาสตร์ และอะไรที่ทำให้พ่อแท้ๆนั้น ตัดสินใจทำลายชีวิตลูกสาวตัวเอง เพื่อแลกกับคำว่าสมบูรณ์แบบ พอจะมีเวลาไหมล่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง โรสแมรี่ เคนเนดีเกิดเมื่อวันที่ 13 กันยายน ในปี 1918 เป็นลูกคนที่ 3 และเป็นลูกสาวคนโตคนแรกของ Joseph P Kennedy และเธอก็เป็นพี่สาวของ John F Kennedy อดีตประธานาธิบดีชื่อก้องโลก รวมถึงพี่น้องของเธอคนอื่นๆ ในตระกูลเคนเนดีก็เรียกว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลอีกด้วยสำหรับครอบครัวเคนเนดีขึ้นชื่อในเรื่องของความทะเยอทะยานมาก มุ่งมั่นที่จะให้ลูกหลานทุกคนนั้นต้องเก่งในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเรียน กีฬาหรือว่าการงานเรียกว่าทุกคนในบ้านน่ะโดนคาดหวังแบบสูงมากๆ มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แต่ก็แทบจะตั้งแต่แรกเกิดเลยโรสแมรี่ดูเหมือนจะไม่เป็นไปตามความคาดหวังเหล่านั้น ถึงแม้ว่าตอนเกิดอ่ะหนูน้อยโรสแมรี่ก็ดูจะมีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่หรอกนะ แต่มันก็มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นระหว่างที่เธอคลอดออกมา คือเล่ากันว่าตอนที่เธอจะคลอดออกมานั้นน่ะเกิดการระบาดของไข้หวัดสเปนแบบหนักมาก หมอประจำตระกูลก็เลยมาช้ากว่ากำหนดแบบหลายชั่วโมง คือพยาบาลน่ะก็บอกกับแม่ของโรสแมรี่ว่าให้กลั้นไว้ก่อนจนกว่าหมอจะมาถึงทำให้ทารกนั้นติดค้างอยู่ในช่องคลอดนานกว่า 2 ชั่วโมง และเด็กก็ขาดออกซิเจน ขาดอากาศหายใจ และสาเหตุนี้แหละทำให้ผู้เชี่ยวชาญออกมาวิเคราะห์ในภายหลังว่า นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้โรสแมรี่นั้นมีปัญหาในเรื่องของพัฒนาการมาตั้งแต่เด็ก ทั้งเรื่องของการเคลื่อนไหวการหยิบจับของ คือเธอต้องใช้เวลานานมากกว่าจะคลานหรือว่าเดินได้ หรือแม้แต่การพูดอะถ้าเทียบกับเด็กในวัยเดียวกัน แต่ในยุค 1920 น่ะทุกคนนึกออกป่ะไอความรู้เรื่องพัฒนาการของเด็กอะมันยังมีข้อจำกัดอยู่มาก แถมทัศนคติของสังคมในสมัยนั้นน่ะก็มองคนพิการ หรือว่าคนที่มีปัญหาทางด้านสติปัญญา มองแบบในแง่ลบสุดๆ อารมณ์ก็คือตราบาปติดตัว คือครอบครัวเคนเนดีเองอ่ะก็ไม่ต้องการให้ใครมองว่าตระกูลของตัวเองนั้นมีความบกพร่อง พ่อแม่ของโรสแมรี่ก็เลยพยายามปกปิดความแตกต่างของลูกสาวตัวเองเท่าที่จะทำได้ คือในช่วงแรกโจและโรสก็เลือกที่จะเลี้ยงลูกสาวไว้เอง โดยปฏิเสธการส่งไปยังสถานสงเคราะห์เพราะเชื่อมั่นว่าไม่มีที่ไหนดูแลลูกเราได้ดีเท่าบ้านโรสแมรี่จึงเติบโตมาเหมือนกับเด็กปกติ ได้เข้าเรียนแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกับพี่น้อง ซึ่งด้วยนิสัยที่ว่าง่ายอ่อนโยน และพยายามทำตัวให้พ่อแม่ภูมิใจอยู่เสมอๆทำให้ในช่วงเวลานั้นน่ะ เธอก็เป็นที่รักของทุกคนในบ้าน แต่พอเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นปัญหามันก็เลยซับซ้อนขึ้น พ่อกับแม่พยายามย้ายเธอไปที่โรงเรียนสำหรับเด็กพิเศษหลายแห่ง เพื่อจะหาที่ที่ใช่ที่สุด แต่นั่นกลับสร้างความเครียดให้กับเธอไม่น้อย แต่ถึงจะยังไงก็เถอะภายนอกของเธอก็ยังใช้ชีวิตหรูหราตามสไตล์เคนเนดีทั้งการออกงานเต้นรำเล่นกีฬา แล้วก็ปาร์ตี้กับพี่น้องได้ตามปกติอยู่ เพียงแต่ต้องอยู่ภายใต้สายตา มีคนดูแลอยู่ตลอดเวลา แต่รู้ไหมว่าพี่น้องตระกูลเคนเนดีเนี่ยมีความมุ่งมั่น มีการแข่งขันกันสูงมาก แถมพ่อแม่ก็คาดหวังในตัวลูกทุกคนแบบสูงมาก คือมาตรฐานสูงตามที่ได้เล่าไปในตอนต้น และการเติบโตมาในครอบครัวแบบนี้คือมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับโรสแมรี่เลย ที่เรียกว่าตามคนอื่นไม่ทัน ไม่ว่าเธอจะพยายามแค่ไหนก็ตาม แต่เรื่องของความโชคดีก็ถือว่าโรสแมรี่ก็ยังพอมีอยู่บ้าง ในปี 1938 เมื่อครอบครัวต้องย้ายไปอังกฤษตามตำแหน่งหน้าที่ทูตของพ่อโรสแมรี่ในวัย 19 ปี ก็เรียกว่ากำลังเฉิดฉายสุดๆ ในงานเปิดตัวต่อหน้าพระพักตร์กษัตริย์ของอังกฤษ จนสื่อของอังกฤษนั้นต่างชื่นชมในความงามของเธอ แถมชีวิตความเป็นอยู่ของเธอก็เรียกว่าดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา เมื่อได้เข้าโรงเรียนในชนบทที่เข้าใจธรรมชาติของเธอ จนเธอถึงกับเขียนลงไดอารี่ว่าที่นี่คือที่ที่วิเศษที่สุด เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่พีคที่สุด และมีความสุขที่สุดในชีวิตของเธอเลยก็ว่าได้ แต่ชีวิตที่เหมือนฝันนี้ก็อยู่กับเธอได้ไม่นาน เมื่อสงครามโลกครั้งที่ 2 ประทุขึ้นในปี 1939 ทุกอย่างก็พังทลาย ครอบครัวของเธอต้องอพยพกลับมาที่อเมริกา ส่วนโจเคนเนดีผู้เป็นพ่อเกิดความขัดแย้งบางอย่างกับนโยบายของประธานาธิบดี เขาถูกปลดจากตำแหน่งทูตพร้อมกับอนาคตทางการเมืองที่ดับวูบ ซึ่งความเครียดและความกดดันจากความล้มเหลวของพ่อเนี่ยแหละ คือจุดเริ่มต้นที่ฉุดชีวิตของโรสแมรี่ให้ดิ่งลงเหวชนิดที่ว่ากูยังไงก็ไม่กลับ พอกลับมาถึงอเมริกาอาการของโรสแมรี่ก็เรียกว่าทรุดหนักลงอย่างรวดเร็ว เพราะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากที่เธอเคยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีคนเข้าใจ มีคนโอบอุ้มตลอดเวลา มันหายไปในทันที เธอเริ่มมีอาการก้าวร้าวรุนแรงถึงขนาดทำร้ายคนในบ้าน และที่หนักที่สุดก็คือ เธอเข้าทำร้ายคุณตาของตัวเอง จนต้องถูกลากตัวออกมา และเมื่อคุมเธอไม่อยู่ครอบครัวก็เลยตัดสินใจ ส่งเธอไปอยู่ที่โรงเรียนประจำเพื่อดัดนิสัย แต่ก็กลับกลายเป็นยิ่งแย่เข้าไปอีก เพราะเธอนั้นชอบแอบหนีเที่ยวตอนกลางคืนอยู่บ่อยๆ จนสิ่งที่คนในครอบครัวกลัวหรือว่ากังวลที่สุดมันก็เริ่มชัดเจนขึ้น นั่นก็คือกลัวว่าโรสแมรี่นั้นจะตั้งครรภ์หรือว่าติดโรคจากคนแปลกหน้า คือสำหรับปัญหาแบบนี้มันอาจจะฟังดูเหมือนเป็นปัญหาวัยรุ่นทั่วไปใช่ไหมแต่สำหรับตระกูลนักการเมืองผู้ทรงเกียรติในยุคนั้นน่ะเรื่องฉาวโฉ่เป็นสิ่งต้องห้าม โดยเฉพาะเรื่องที่มันจะไปกระทบชีวิตและอนาคตของสมาชิกคนอื่นในครอบครัว โจเคนเนดีผู้เป็นพ่อมองเห็นอาการที่ไม่ปกติ และพฤติกรรมของโรสแมรี่ที่มันทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ได้ส่งผลเสียต่อตัวเธอเท่านั้น แต่มันยังสร้างตราบาปให้กับวงตระกูลด้วย และที่สำคัญเป็นการทำลายโอกาสทางด้านการเมืองที่เขาวางไว้ให้กับลูกชาย คือสถานการณ์ในตอนนั้นน่ะดูเหมือนว่าทุกวิธีทางที่จะสามารถช่วยโรสแมรี่ได้อะก็ถูกนำมาทดลองหมดแล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นผล เมื่อโรสแมรี่ยิ่งโต เธอก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น และก็ทำให้การควบคุมเธอนั้นทำได้ยากขึ้นเช่นกัน และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่มันกำลังจะก่อตัวขึ้น เมื่อโรสแมรี่ในเวลานั้นอายุ 23 ปี และโจเคนเนดีผู้เป็นพ่อก็ได้ตัดสินใจบางอย่างอย่างเด็ดขาดที่จะให้แพทย์ทำการผ่าตัดสมองลูกสาวของตัวเอง โดยหวังว่าจะทำให้โรสแมรี่นั้นสงบลง และสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น ในเดือนพฤศจิกายน ปี 1941 โจเคนเนดีได้แอบพาลูกสาวไปเข้ารับการผ่าตัดสมอง โดยปกปิดจากทุกคนในครอบครัว แม้แต่โรสผู้เป็นแม่ก็ไม่รู้เรื่องนี้ โรสแมรี่ถูกนำตัวเข้าห้องผ่าตัดในเช้าวันนั้น มีการใช้ยาชาอ่อนๆและยากล่อมประสาทเพื่อไม่ให้เธอตื่นตกใจ แต่ให้เธอยังรู้สึกตัวอยู่ระหว่างการผ่าตัด ตลอดเวลานั้นทีมหมอพยายามให้โรสแมรี่มีสติพูดคุยได้ เพื่อเป็นการประเมินความลึกของการผ่าตัด หมอให้เธอนับเลข สวดมนต์แล้วก็ร้องเพลงไปด้วย คือทุกครั้งที่โรสแมรี่ทำตามได้ หมอก็จะกรีดลึกเข้าไปอีกนิด แต่เมื่อไหร่ที่คำพูดของเธอนั้น เริ่มวกไปวนมาไม่เป็นภาษา นั่นแปลว่ามีดของหมอกำลังเข้าใกล้ศูนย์กลาง การพูดแล้วก็ความคิดแล้ว หมอก็จะรู้ได้ว่าต้องรีบยุติก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ เวลาผ่านไปไม่กี่อึดใจ หลังจากการกรีดครั้งสุดท้ายโรสแมรี่ก็หยุดพูด และค่อยๆหมดสติแน่นิ่งไปบนเตียงผ่าตัด และผลของการผ่าตัดในครั้งนั้นเป็นยังไง ก็ต้องบอกว่าเลวร้ายเกินคาด การผ่าตัดนั้นล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ก็ดูไม่น่าจะ work แต่แรกแล้วปะเมื่อหมอแจ้งว่าการผ่าตัดนั้นทำให้สมองของเธอเสียหายแบบถาวร คือโรสแมรี่รอดชีวิตก็จริง แต่ความสามารถด้านสติปัญญาของเธอเรียกว่าถดถอย เหลือเพียงระดับเด็กน้อยไม่เกิน 2 ขวบ คือเธอไม่สามารถพูดจาหรือว่าสื่อสารประโยคที่มีความหมายได้อีกต่อไป เดินเองก็ไม่ได้ต้องนอนหรือว่านั่งรถเข็นตลอดเวลา แถมยังไม่สามารถควบคุมการขับถ่ายของตัวเองได้ คือพูดได้ว่าหลังการผ่าตัดสมองของโรสแมรี่เธอแทบไม่เหลือความเป็นตัวตนเดิมอยู่เลย สิ่งที่ครอบครัวได้กลับคืนมา คือเด็กในร่างผู้ใหญ่ที่ต้องพึ่งพาคนอื่นไปตลอดชีวิตโหด sad อะทันทีที่อาการของโรสแมรี่ทรงตัวโจเคนเนดีก็ตัดสินใจขั้นเด็ดขาดอีกครั้ง นั่นก็คือการซ่อนโรสแมรี่ไม่ให้สังคมได้รับรู้ ก็ด้วยเหตุผลเดิมๆนั่นแหละก็คือการรักษาหน้าตาของวงตระกูล ให้เธอไปอยู่ในโรงเรียนสำหรับเด็กพิเศษในชนบทที่ห่างไกลในรัฐวิสคอนซินในช่วงแรกหลังย้ายไปอยู่ที่นั่น โจผู้เป็นพ่อก็มีคำสั่งที่เคร่งครัดว่าห้ามใครเข้าเยี่ยมโรสแมรี่ทั้งนั้น เพราะกลัวว่าการมาเยี่ยมจะเป็นการรบกวนจิตใจ และทำให้อาการของเธอแย่ลง แต่เหตุผลที่แท้จริงแล้วอาจจะเป็นเพราะพ่อของเธอเองก็ไม่อยากให้สภาพของโรสแมรี่นั้นรั่วไหลออกไปนอกวงตระกูล คือเกรงว่าฝั่งตรงข้ามทางด้านการเมืองจะหยิบฉวยประเด็นนี้ไปโจมตีว่าตระกูลนี้มีคนไม่สมประกอบอยู่ในบ้าน ซึ่งมันจะไปกระทบภาพลักษณ์และอนาคตของลูกชายคนอื่นๆ ในแวดวงการเมือง ดังนั้นในช่วงปีแรกๆที่โรสแมรี่ต้องอยู่โรงเรียนสำหรับเด็กพิเศษ เธอจึงต้องอยู่ตามลำพังกับแม่ชีที่คอยดูแลเธอ โดยปราศจากเงาของพ่อแม่หรือว่าคนในครอบครัว และเพียงเวลาไม่นานโรสแมรี่ เคนเนดีก็กลายเป็นบุคคลที่ถูกลบออกจากครอบครัว ไม่มีข่าวคราวเกี่ยวกับเธอปรากฏอีกเลยหลังปี 1941 ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นเธอก็เคยออกงานสังคมเคียงข้างครอบครัวอยู่บ่อยครั้ง คือคนภายนอกที่เคยรู้จักก็เริ่มสงสัยว่าเอ้ยทำไมไม่เห็นโรสแมรี่เลย บ้างก็ลือไปต่างๆ นานา แต่ก็ไม่มีใครรู้ความจริง และก็ไม่มีใครคาดคิดได้ว่า เธอนั้นถูกผ่าตัดสมองและถูกซ่อนตัวไว้ แต่เอาจริง ๆ แม้แต่สมาชิกในครอบครัวที่ใกล้ชิดแล้วอ่ะ นอกจากพ่อของเธออ่ะก็แทบไม่มีใครรู้รายละเอียดหรือว่าเบื้องลึกเบื้องหลังที่แท้จริงเลย คือหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมโรสเคนเนดีถึงไม่ไปเยี่ยมลูกสาวตัวเองเลย นานเกือบ 20 ปี คือหลังจากที่โรสรู้ว่าสามีตัวเองเป็นคนตัดสินใจ ให้ลูกสาวผ่าตัดสมองโดยไม่ปรึกษา โรสก็โกรธมากจนไม่พูดถึงโรสแมรี่อีกเลย นานหลายปี บางคนก็มองว่าเธอเสียใจเกินกว่าจะรับมือ บางคนก็บอกว่าเธอเลือกที่จะตัดใจ เพราะเจ็บปวดเกินไปที่จะเผชิญหน้ากับความจริง แต่อย่าลืมว่าในยุคนั้นน่ะพ่อก็คือคนควบคุมทุกอย่างในครอบครัว และภาพลักษณ์ของตระกูลก็สำคัญยิ่งกว่าความรู้สึกส่วนตัว และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเธอถึงไม่ไปเยี่ยมลูกเลย จนเวลาผ่านไปเกือบ 20 ปี ส่วนโจเคนเนดีผู้เป็นพ่อก็ไม่ต้องพูดถึง ก็ไม่เคยไปพบหน้าลูกสาว ที่เขาตัดสินใจส่งไปอยู่ที่อื่นตลอดชีวิต คือพี่น้องของโรสแมรี่หลายคนน่ะก็ถูกปิดบังเรื่องนี้ไว้ คือพวกเขารู้แค่ว่า พวกเขามีพี่สาวที่เรียกว่ามีอาการป่วยทางจิต และต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อยู่ตลอดเวลา แต่ก็ไม่รู้ว่าเธอนั้นอยู่ที่ไหนหรือว่าอาการเป็นยังไง พูดง่ายๆก็คือโรสแมรี่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวลำพัง ตลอดเวลากว่า 20 ปี กระทั่งในช่วงปลายทศวรรษที่ 1950 John F Kennedy พี่ชายของโรสแมรี่เริ่มมีบทบาทในทางการเมืองมากขึ้น และเตรียมลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี ทางครอบครัวจึงออกแถลงการณ์ในปี 1961 ยอมรับแค่ว่าโรสแมรี่เป็นผู้พิการทางสติปัญญาและชอบเก็บตัว แต่ก็ยังไม่เปิดเผยความจริง เรื่องการผ่าตัดสมองต่อสาธารณชนอยู่ดี เพราะมันเป็นสิ่งที่โหดร้ายและเสี่ยงมาก คือไม่มีใครยอมให้ลูกตัวเองผ่าตัดสมองหรอกในยุคนั้นนะจนหลายปีผ่านไปชื่อของโรสแมรี่เคนเนดีแทบจะเลือนหายไปจากความทรงจำของสังคม มีแค่คนในครอบครัวบางคนเท่านั้นที่ยังไม่ลืมเธอ หนึ่งในนั้นก็คือยูนิสเคนเนดีน้องสาวที่อายุน้อยกว่าเธอ 3 ปียูนิสเป็นเพียงคนเดียวในพี่น้องที่ยังติดต่อ และไปเยี่ยมพี่สาวอยู่เป็นระยะระยะ แม้จะถูกกีดกันมากในช่วงแรก แต่ยูนิสก็เก็บเรื่องของโรสแมรี่ไว้ในใจ และเฝ้าดูพี่สาวของเธออย่างห่างๆ ด้วยความห่วงใยเสมอ ในปี 1961 เกิดเหตุการณ์สำคัญ เมื่อโจเคนเนดีผู้เป็นพ่อล้มป่วยด้วยโรคหลอดเลือดในสมองแตกอย่างรุนแรง ส่งผลให้เขาเป็นอัมพาตและพูดไม่ได้ อำนาจการตัดสินใจทุกอย่างในบ้านเคนเนดีที่เคยอยู่ในมือโจเคนเนดีก็สิ้นสุดลง สมาชิกในครอบครัวที่เหลือก็เริ่มได้รับรู้ความจริงมากขึ้นเกี่ยวกับโรสแมรี่ ยูนิสตัดสินใจเปิดเผยเรื่องราวของโรสแมรี่ต่อสาธารณชนครั้งแรก ในปี 1962 ผ่านบทสัมภาษณ์นิตยสาร The Sunday Evening Post เพื่อเรียกร้องให้คนในสังคมนั้นมาตระหนักถึงปัญหาเรื่องของความบกพร่องต่อการพัฒนาการ เหตุการณ์นี้เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของเงามืด ซึ่งถูกปกปิดมานาน เริ่มได้รับแสงสว่างจากความจริงโรสแมรี่ต้องใช้ชีวิตที่เหลือในสถานดูแลผู้ป่วย ห่างไกลจากโลกภายนอกที่เธอไม่เคยรู้จัก และแน่นอนแม้กระทั่งการยอมรับจากครอบครัวของตัวเอง โดยเฉพาะผู้เป็นพ่อโรสแมรี่เสียชีวิตในปี 2005 ในวัย 86 ปีท่ามกลางการดูแลของแม่ชี โดยมีพี่น้องเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่อยู่เคียงข้างเธอในบั้นปลายชีวิต จริง ๆ เรื่องอะไรแบบนี้ก็เกิดขึ้นกับผู้นำชาติอื่นๆด้วยนะ อย่างเช่น มีข่าวลือหนาหูว่าคิมจองอึนผู้นำแห่งเกาหลีเหนือ จริง ๆ แล้วเขามีลูกชายคนโตที่เกิดในปี 2010 ซ่อนไว้คน แต่ที่ไม่เปิดตัวเพราะลือกันว่าเป็นเด็กมีปัญหาทางด้านสุขภาพ ไม่สง่างาม ไม่สมกับสถานะผู้นำเลยต้องเก็บเงียบไว้ ไม่เคยถูกเปิดตัวกับสาธารณชนเลย เหมือนโดนซ่อนไว้จากสายตาของคนทั้งประเทศ หรือข้ามมาดูฝั่งของจีนในยุคของผู้นำ Mao เจ๋อตง ลูกชายคนรองของเขาก็คือตัวอย่างที่ชัดเจนของทายาทที่ผู้นำนั้นไม่ต้องการ ด้วยอาการป่วยทางจิตจากปมสงครามทำให้เขาถูกกันออกจากฉากการเมืองไปอยู่เงียบๆ คือจริง ๆ แล้วอ่ะท่านผู้นำเหมา แกก็เล็งลูกคนโตไว้ก็คือเหมาอันยิง แต่พอผู้เป็นพี่ตายไปในสงครามเกาหลีอ่ะหวยก็เลยมาตกอยู่ที่คนรองนี่แหละ ซึ่งกลายเป็นตัวเลือกเดียวที่ใช้การไม่ได้ จนสุดท้ายความฝันที่จะสร้างราชวงศ์เหมา ก็เลยต้องมาพังครืนตรงนั้น จนบางคนบอกว่าถ้าอันชิง ลูกชายคนรองของเขาไม่ป่วย ประวัติศาสตร์จีนอาจจะเปลี่ยนไปตลอดกาลแต่สุดท้ายแล้วอ่ะทายาทเหล่านี้ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดป่ะ คืออาจจะผิดแค่พวกเขาเกิดมาในครอบครัวที่บูชาความ perfect คือทุกคนคิดว่าสังคมเราในทุกวันนี้ยอมรับคนที่ไม่สมบูรณ์แบบแล้วจริงๆเหรอ หรือมันเป็นแค่วาทกรรมสวยหรูคอมเมนต์มาคุยกันหน่อย และถ้าชอบคลิปประมาณนี้ฝากกดไลค์ใต้คลิป และถ้าใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะ แล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ใน The Hardcore Story เรื่องโหดแต่มีสาระ